ส่วนผิวหรือว่าเปลือกของส้มโอนั้น ก็มีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหย ที่มีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจ ใช้สูดดมแก้เป็นลมวิงเวียนได้อีกด้วยครับ
จริงๆแล้วเมืองไทยที่เจ๋งนะพี่เนาะของรอบเอ
อ่ามันมีของแก้กันตลอดเออ
อ
ครับที่
อ่ะรับไปเลยครับเครื่องลดปวดเฉพาะที่มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับพี่
นี่อะไรครับ
เรามีเจ้าหน้าที่จากรพสตมาร่วมรายการเราด้วยจะมาให้คำแนะนำดีๆเลย
โอ้โห แม่เป็นเรื่องดีเลยนะครับผม
ครับแต่ว่าตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
ปวดเวียนหัวหรือป่วยตัวร้อนเจ็บจนนอนไม่ไหวไข้ขึ้นใจสั่นไม่ไหวไข้ขึ้นใจสั่น อยู่เคียงกันสอดส่องป้องกันดูแล
เอากลับเข้าสู่นะครับอโรคาตลาดสุขภาพแม่มัวจะเต้นเพลินนะครับผม
ครับ
มาถึงคำถามข้อที่สามนะครับแม่สองข้อที่ผ่านมานั้นเก่งมาก
ค่ะ
นะครับเก่งมากอ้าวข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะครับรับไปเลยครับเครื่องนวดหลังมูลค่า
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
โอ้โหพูดแล้วปวดหลังเลยปวดหลังทันทีเลย
โอ้โห โอ้ยโอ้ยแต่ฟังคำถามก่อนนะครับเชิญครับคุณ
ค่ะ
ครับข้อนี้คุณอิมอาจจะช่วยได้เยอะนะฮะอาจจะช่วยทีม
หมอครับ
นี
ได้ดี
่
ฮะ
รู้ใจอ่ะ
รู้จักลมบ้าหมูไหมครับ รู้จักไหมฮะ
คุณหมอเล่นแรงมาก
คุณหมออ่อนโยนนะเนี่ย
คุณหมอเล่นแรงมาก
โรคลมบ้าหมูหรือโรคลมชักเนี่ยนะฮะ
ชักกระตุกนะคุณหมอ
ใช่ครับเป็นกลุ่มอาการอันเกิดจากสมองส่วนใดส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดเลยเกิดมีกิจกรรมการส่งกระแสประสาทขึ้นมามากเกินเหตุ
อืม อุ้ย
ทำให้มีอาการโรคลมบ้าหมูไปได้นะฮะ
เครื่องรวนเครื่องรวน
ใช่ครับทำให้มีอาการต่างๆบางทีอาจจะชักแป๊บๆโดยที่ผู้ป่วยอาจจะแค่เมอเมอแต่ช่วงนั้นนะชักไปละ
เอ้ย
อ๋อ
แต่ไม่มีอาการ
แล้วเจ้าตัวรู้ไหมคะ
เราเรียกไม่รู้สึกตัว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณหมอคำว่าชักนี่เหมือนว่า
ชักยังไง
ในประสาทมันมันมัน
ใช่หมายถึงในสมองเราเนี่ยฮะ
ไฟมันปุ๊บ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 
มันไฟมันปุ๊บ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 บางทีตัวอาจจะไม่ได้ชักก็ได้
อ๋
อ๋อเหรอ
บางทีคนไข้อาจจะเหม่อเม่อไปเงี้ยเรานึกว่าเขาเหม่อลอยแต่จริงๆ
อ
ชักอยู่
ช่วงนี้เขากำลังชักถ้าเราอยู่ใกล้ๆเขาเราลองเรียกเขาดูถ้าเขาไม่รู้สึกตัวไม่ได้ยินเราเลยเนี่ย
แสดงว่าเขาสมองเขาชักไปแล้ว
เขาอาจจะกำลังชักอยู่ก็ได้
โอ้ย
บางทีเนี่ยอาจจะอาการอาจจะรุนแรงกว่านั้นอาจจะมีการขยับปากขยับมืออะไรที่ควบคุมไม่ได้
อืม
หรืออย่างที่เราเข้าใจกันโดยทั่วไปก็คือที่เกิดอาการชักเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักเนี่ยนะครับ เราควรจะรู้วิธีที่จะดูแลเขาอย่างถูกต้อง
อืม
นะครับเราถึงจะเข้าไปช่วยเขาได้ไม่ให้เกิดอันตรายกับเขา
อ่า โอ้โหอันนี้สำคัญนะ
เป็นกัน
ครับ
ถ้าถ้าช่วยในทางที่ผิดก็มันจะเรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
คำถามครับคุณหมอครับ
คำถามถามว่า ถ้าเจอคนที่กำลังเป็นลมบ้าหมู
ครับ
และอยากจะเข้าไปช่วยการกระทำใดต่อไปนี้ควรทำมากที่สุด
ในสามข้อนี้นะฮะข้อที่หนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่งฮะจับผู้ป่วยให้นอนตะแคง
นอนตะแคงข้างซ้ายข้างขวาก็ได้
ข้างไหนก็ได้
นะครับจับผู้ป่วยให้นอนตะแคงข้อที่สองครับ
จับแขนขายืดออก
ขึงพืชเหรอคุณหมอ
ใช่ไม่ให้
ไม่ไม่ให้มัน
ไม่ให้
ไม่ให้มัน
กึกกักกึกกักอะไรเงี้ย
โอ
ด้วยอ่ะ
้ตายแล้วข้อที่สาม
ข้อที่สามเนี่ยเอาด้ามช้อนเนี่ยใส่ปากเพื่อกันผู้ป่วยกัดลิ้น
ไอ้นี่เห็นบ่อยนะ คือกัดลิ้นกลัวตายอ่ะกัดลิ้นตัวเองอ่ะ
ใช่เพราะในลิ้นนี่มีเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ยากมากเลยไม่เคยเจอด้วยในชีวิตหนูอะ
ตั้งแต่ถามมาเนี่ย ข้อนี้ง่ายที่สุด
โอ้โห ตอบเลยตอบเลยรอเลยอ่ะง่ายที่สุดแน่
ง่ายที่สุด
แต่ที่คุณหมอพูดน่ากลัวนะไฟไฟในสมองมันช็อต
หนูว่า
เอาละครับช่วยกันวิเคราะห์นะฮะ
เอ๊ะช่วยด้วย ข้อหนึ่งคือเออนอนตะแคงแล้วชักยากนะเพราะมันชักยาก
มีเหตุผลนะมีเหตุผลนะ
ส่วนข้อสามช้อนเขาไม่เขาไม่ใช้กันแล้วนะรู้สึกหนูเคยรู้หนูเคยอ่านในโบรชัวร์ใช้นิ้วเนี่ยแหละป้า
ตื่นเลย
นิ้วตัวเองด้วย
ไม่ใช่
นิ้วตัวเองด้วย
จะได้รู้สึกหายชักให้ใช้ผ้าหรืออะไรเพราะว่าคนคนมันเอาฟันกัดช้อนกระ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 เงี้ยมัน
อันตราย
อันตรายเขา
ใช้ผ้า
ใช่โน่ว่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยแหละ
ตรงกับในใจของคุณเอเอหรือเปล่าฮะ
จับให้นอนตะแคง
ก็น่าจะค่ะ
เขาสับไม่ได้นะคะเขาสับเอาแล้วตอบเลยไหม
มั่นใจนะครับอ้าวถ้าเจอคนที่กำลังเป็นลมบ้าหมูนะครับถ้าอยากจะช่วยการกระทำข้อใดต่อไปนี้ควรทำมากที่สุดนะครับตอบครับข้อไหนครับ
ข้อ หนึ่ง
นั่นก็คือ
จับนอนตะแคงค่ะ
จับนอนตะแคง เป็นคำตอบที่ ตึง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  ถูกครับ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
ซิกซิกซิก
น้องอินเคยเป็นหรือว่ามีเพื่อนเคยเห็นแบบนี้มาน้อง
ไม่เคยแต่หนูจินตนาการว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยเพราะว่าหนูว่าเวลาหนูนึกถึงเวลาหนูเต้นเบรกแดนซ์ถ้าหนูให้หนูนอนเต้นเบรกแดนซ์หนูก็คง มันไม่มันไม่ได้อะไร
ตะแคงใช่ไหม
ใช่ส่วนนอนหงายหนูคิดว่าคนมันช่วยกันล้างเออเออคนมันเช้ามันดิ้นสุดแรงเกินปึกปึก
อันตรายอันตราย
หนูก็เลยคิดอย่างนั้น
รับไปเลยครับเครื่องนวดหลังมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ คำตอบนะครับจับให้นอนตะแคงทำไมถึงเป็นข้อนี้ทำไมต้องทำแบบนี้นะครับผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราครับเป็นเจ้าหน้าที่รพสต
ครับ
น้ำจำนะครับอำเภองาวจังหวัดลำปางอ้าวเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับแนะนำตัวกันสักนิดครับเชิญครับ
ผมพิษณุจีนใจเย็นนะครับผอรพสตน้ำจำครับ
อำไพจงถนอมค่ะนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ
ครับ
ค่ะเนตรนภากาวิโลค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
นะครับเดี๋ยวมีคนไข้เป็นลมชักกระตุกเดี๋ยวช่วยสาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
พี่ธง
กับคนไข้
วันนี้แพนเค้กมาเลยพี่
จริงหรือเปล่า
น้องแพนเค้กจะมาสาธิตหนูโอ้โหประทับใจ
ซุปเปอร์สตาร์สวยๆยังไงก็จะมาเหรอ
สุดยอดอยากพบไหมพี่
อยากพบครับ
ขอพบกับแพนเค้กครับผม โอเคค่ะ
ถอยมานี่
สาธิตยังไงดีคะเนี่ย
ที่บอกมานี่นี่นี่
พี่แพนด้าพี่แพนเค้ก
ต้องนอนถึงจะเห็นชัด
นี่นี่
วิธีการม้วนหน้านะคะ
นี่
ไม่ใช่
กางเกงก็เหมือนจีจ้ามากเลยนะคุณ
คนเหนือกับเจ้า
เอา
อ่ะหนูนอนเนอะ
แต่กะหนูเป็นคนเหนือกะ
คนเหนือแต่แต่เจ้าเป็นคนเชียงใหม่เจ้า
นี่คนเชียงรายกะ
จ้าโอ้เจอกันเนาะลำปางเชียงรายนี่ที่ไหนที่ไหนเนาะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่กะเจ้าโอ
เชียงใหม่คนเหนือหม้ดเลยอ่ะคุณหมอ
เดี๋ยว ไอ้มันจะผายปอดแล้ว เออจะยังไงชักไงพร้อมนะเอาชักชักอยู่ฮะไปเชิญครับ
อ่ะสมมติหนูชักสมมติหนูชัก
ค่ะ
เชิญ
ค่ะ ผู้ป่วยถ้าเจอเราเจอผู้ป่วยชักกระตุกการช่วยเหลือเบื้องต้นนี่อย่าเพิ่งตกใจเนาะ
อย่าตกใจ
ค่ะไม่ต้องตกใจค่ะเป็น
ไม่ต้องตกใจ
ความถ้าเป็นลมบ้าหมูนี่นะคะให้จับคนไข้ที่นอนตะแคงเนาะเพื่อ
ตะแคง
ผมว่าถ้าเจอคนนี้ตกใจตั้งแต่ยังไม่ชักแล้ว
ให้คน ค่ะหายใจได้สะดวกนะคะเนาะ
เรื่องหายใจต้องมาสำคัญก่อนนะต้องให้หายใจให้สะดวก
ใช่ค่ะค่ะ
อย่างนี้หายใจสะดวกคุณหมอ
ค่ะค่ะถ้านอนตะแคงค่ะแล้วก็อย่าไปพันธนาการเข้าหมายถึงไปบังคับแขนขาค่ะเพราะอาจจะทำให้ข้อหลุดได้ง่ายเนาะ
ไปจับเขาอ๋อ ที่โล่งๆไหมบอกอย่าถอยอย่ามุง
ค่ะค่ะไม่มุงค่ะเหมือนเป็นกระตุ้นให้เขาค่ะ
เออ เดี๋ยวบ้างเป็นไปไม่ทำใครมียาดมบ้างใครมียาดมบ้างนะอ๋อ
ค่ะ
อ๋อนอนตะแคงอย่าง
ค่ะ
ก็คือจับ
นี้เนาะ
ต่อค่ะ
ตะแคงเลยนะครับผม
ค่ะ
สะดวก
โอ
ให้หายใจสะด้วกเนาะ
อาประมือหน่อยฮะ
แล้วมียาอะไรช่วยได้ไหมคะ
แล้วก็
เออยามีไหมยา
หรือว่าต้องรอจนกว่าเขาจะหยุดชักไปเอง
ลมบ้าหมูนี่ ยานี่เป็นเรื่องของแพทย์บางทีเขากินอยู่ตลอดค่ะแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเกิดอุบัติเหตุขณะเขาชักค่ะ
แค่นั้นเอง คือทั้งหมดต้อง save เรื่องของการหายใจก่อน
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญนะ
สิ่งของที่อยู่ในปากไปอุดท่อหายใจทางลมหายใจครับเลยต้องจับนอนตะแคงนะครับ
สิ่งของ
ครับ
สิ่งของคืออะไร
อาหาร
อาจจะเป็นอาหารหรือว่าฟันปลอมหรือครับที่อยู่นะ ฟันปลอมอาจจะมีอยู่ถ้าดิ้นไปเนี่ยเขาจะหลุดได้ครับ
คือ
แต่ถ้านอนหงายช่วยกันจับมือจับแขนจับขาไม่ได้ค่ะ
มันจะอาจจะทำให้กล้ามเนื้ออย่างที่มันฉีกขาดได้นะครับเกร็งนะครับ
โอ้โหอย่างเท่เลยแล้วต้องเลือกนะคะว่าตะแคงซ้ายหรือว่าตะแคงขวาดี
ไม่จำเป็น
เออ
ไม่จำเป็นครับ
ซ้ายขวาก็ได้
ได้ครับแล้วแต่สะดวก
นะครับผมทำไมไม่คาบช้อนนะฮะผมเคยเห็นนะ
ที่จริงสมัยก่อนนี่ใช้ช้อนนะครับก็
เวลาใครชักเป็นรูปบ้าหมูนะฮะ
เขาเขาจะเกร็งอยู่แล้วนะครับแล้วกัดฟันแน่นถ้าใช้ช้อนเนี่ยไปอาจจะเกิดแผลในปากนะครับแล้วก็ ว่าหักได้ครับเลยไม่ใช้ช้อนนะครับ
ถ้าเขาชักใกล้กับที่เป็นอันตรายอย่างเช่นไฟน้ำอะไรนะคะให้ดึงเขาออกมาจากที่เป็นอันตรายกับตัวเขาก่อนนะคะ
ที่ที่เขาตกน้ำอยู่อะไรอยู่นะฮะ
ค่ะให้ดึงออกมาก่อนหรือว่าถ้ามีอะไรที่อยู่ใกล้ๆเขาถ้าเป็นอันตรายต้องรีบเอาออกก่อน
เอามาก่อน
แล้ว
ค่ะ
นะครับ
เขาจะหยุดชักเอง
ถึงจะช่วย
นี่คุณ
เหรอคะ
ประมาณห้านาทีถ้าชักค่ะ
ห้านาทีหาย
คือหยุดชักเนี่ยก็แล้วแต่ว่าสมองเขาจะกลับเข้ามาสู่การทำงานปกติภายในเวลาเท่าไหร่
นวด นวดกระตุ้น
ไม่ไม่ต้องครับเรารักษาชีวิตเขาไว้
เบื้อง
ให้
แล้วปล่อย
ต้น
หายใจ
เขาไว้เดี๋ยวเขาหายเอง
หายเองนะ
ส่วนการรักษาต่อเนื่องว่าจะให้ยาอะไรยังไงในระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องการรักษาโรคกันอีกที
ค่อยว่ากัน ครับที่รพสตน้ำจำเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องที่นั่นครับ
ค่ะ
ก็ที่จริงที่ที่รพสรพสตน้ำจำเนี่ยนะครับเราจะเน้นเรื่องของการทำให้เจ้าที่มีความสุขก่อนก็คือ
อ่า
ก็คือสถานที่น่าอยู่น่าทำงานนะครับเจ้าที่มีความสุขแล้วคนมารับบริการก็มีความสุขด้วย
ครับ ถ้าคนทำงานไม่มีความสุข
ก็ให้บริการไม่ดีเราคิดว่าอย่างนี้ก่อนครับ
โอ้ ดีจังเลย
เราต้องบริการดีก่อนมี
ครับ
ถ้าเรามีความสุขก็ให้บริการดีไปด้วยนะครับฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับเพราะปัจจุบันนี้โรคเกี่ยวกับพฤติกรรมมีสูงเนาะลดอาหารหวานมันเค็มนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับสุขภาพดีไม่มีขายนะครับอยากได้ต้องสร้างเองครับ
ครับ โอ้โห อ้าวเราก็มีหนังสือนะครับอยากจะมอบให้นะครับรู้ไว้ไกลโรคนะครับรวบรวมเรื่องราวที่อยู่ในรายการอโรคาตั้งแต่เริ่มทำมานะครับเป็นคู่มือนะครับในการเรียนรู้แล้วก็ป้องกันอย่างดีเลยอยากได้ไหมครับ
อยากค่ะ
อ้าวตามร้านหนังสือมีขาย หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองแต่วันนี้มอบให้กับเจ้าหน้าที่รพสตน้ำจำอำเภองาวจังหวัดลำปางครับมอบให้เลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับช่วงหน้ายังมีหนึ่งคำถามใช่ไหมคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจกับอโรคาตลาดนัดสุขภาพกันอีกครับ
นะครับอะไรที่ยากๆเขาจะเก็บไว้สุดท้าย อ้าวเดี๋ยวกลับมาครับตอนนี้พักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
ปวดเวียนหัวหรือป่วยตัวร้อนเจ็บจนนอนไม่ไหวไข้ขึ้นใจสั่น ทิศมีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่าง
กลับเข้าสู่ตลาดนัดสุขภาพนะครับอโรคานะครับเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บเมื่อกี้ช็อปไปหลายโรคแล้วครับผมอ้าวข้อที่สี่ครับ
ครับผม
มีให้เลือกสี่หมวดมีหมวดเด็กหมวดผู้หญิง
ครับ
หมวดผู้สูงอายุและหมวดผู้พิการครับ
นะครับ
เลือกคำถามมาหนึ่งสี่หมวดนี้ฮะ
เลือกที่จะเล่นคำถามไหนนะครับผม
ค่ะ มีผู้หญิงสองคนไงเราเอาผู้หญิง
เอา เอาผู้หญิงดีกว่าครับ
อ่า
ผู้
เนาะ
ผู้หญิงผู้
หญิงอ่
เอาผู้หญิง
หญิง
า
ชอบผู้หญิง
ดีกว่า
เพราะว่านี่เขาก็รู้เรื่องผู้หญิงเยอะ
นะครับอ้าว
เขารู้ผู้หญิงเยอ
จริง
ผู้หญิงก็เป็นข้อที่สองนะครับข้อ
ะ
ครับ
นี้นะครับ
คำถามในหมวดผู้หญิงนะครับ
ครับ
อยากให้สาวๆที่ชอบรับประทานยาคุมกำเนิดตั้งใจฟังข้อนี้ให้ดีๆนะครับ
โอ้โห
เพราะการทานยาคุมกำเนิดนอกจากจะเป็นการป้องกันการตั้งครรภ์ตามชื่อของมันใช่ไหมครับพี่
นะ ครับ ฮะขุมกำเนิด
คุมกำเนิดก็ป้องกันการตั้งครรภ์ไง
ชื่อบอกแล้ว ครับ
และเป็นการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงทำให้ประจำเดือนมาปกติได้แล้ว
ครับ
ทราบกันหรือไม่ว่าการรับประทานยาคุมกำเนิดติดต่อกันเป็นเวลานานๆ จะส่งผลข้างเคียงต่อสุขภาพของคุณผู้หญิงในอนาคตได้นี่แหละครับเป็นที่มาของคำถามข้อนี้
นะครับข้อนี้นะฮะถ้าตอบถูกนะฮะรับไปเลยครับเครื่องนวดฝ่าเท้ามูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาท คำถามครับ
คำถามถามว่าการรับประทานยาคุมกำเนิดติดต่อกันเป็นเวลานาน จะส่งผลเสียใดต่อร่างกาย
นะครับข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งไตเสื่อม
ไตเสื่อม โอ้
นะกินยาอะไรนานๆบางทีเรากลัวไตเสียนะฮะ
ไม่ดีฮะ ไตทำงานหนักนะครับข้อที่สองครับ
ใช่ครับ ข้อที่สองกระดูกพรุน
อ้าว โอ้อันนี้ก็มีส่วนนะครับ ข้อที่สามครับ
ข้อที่สามโลหิตจางครับ
โอ้โหนี่หนักเลย
อันนี้หนักเลย
อันนี้หนักเลยนะครับเป็นโรคเลือดเลยนะครับผม
โลหิตจางตัดทิ้งเลยค่ะ
อืม น่าจะกระดูกพรุน
โลหิตจางเนี่ยไม่ใช่แน่นอน
อืมเพราะอะไรครับ
ใช่แน่นอนเพราะอะไรครับ
เหตุผลครับ
เพราะมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ
อืม
โลหิตจางมันมันมันจะเกี่ยวกับมาพันมั้ง ดูเหมือนมีสาระและอชิตา น้องอิมเนี่ยนะคะเป็น
พอทบทวนคำถามแล้ว
เป็นตัวแทนทำพิธีกรเกี่ยวยาคุมมาสามปี
นี่นี่นี่
ความโชคดีในข้อนี้นะอิมจะรู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับยาคุมหมดเลย
ออยเปล่า
จริงๆออยรู้หมดเลยเพราะน้องอิมไปไปออกตามโรงเรียนต่างๆว่าเวลาถ้าสมมติจะมีเซ็กกันเนี่ยคือตอนนี้เขารณรงค์ให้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 กินยาคุมหรือใช้ถุงยางเพราะว่าไม่ไม่อยากให้ก่อให้เกิดการทำแท้งเยอะ
เออ อืม
เพราะฉะนั้นความรู้ทั้งหมดก็อยู่ในนี้
ตึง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 คำตอบ
กระดูกพรุน
เขาอึ้งๆนะเขาไม่รู้เห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริง
งั้นเดี๋ยวอิมลงไปถามเพื่อนก่อนได้
อ่า
น่าจะ
ไหม นี่ขยับไปก่อนเตรียมกัน กล้องจับนะจะหาเพื่อนได้เดียวครับ กระดูกพรุนค่ะ
ลงบันไดเลื่อนไปถามเพื่อนมาแล้ว
อ่ะขึ้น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 
ฉันใดก็ตามอย่าให้
ขึ้นด้วยขึ้น
ขึ้นกลับมากลับมาแล้ว
ได้คำตอบแล้วครับผม
อ่าโอเคลงไปถามเพื่อนมาแล้ว
กระดูกพรุน
นะครับ มั่นใจครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ตอบไปแล้วครับว่ากระดูกพรุนนะครับเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ถูกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุ้ณครับ
โอ เป็นความโชคดีจริงๆแล้วไปทำจริงๆหรือเปล่าฮะเรื่องเรื่อง
โชคดีจริง ทำจริงทำจริงเพราะว่าเขากำลังเพราะวัยรุ่นเนี่ยทำแท้งกันเยอะมากแล้วมีคนตายแล้วมีอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งสถิติแต่ละจังหวัดเนี่ยมันเยอะมากหนูก็เลยเป็นตัวแทนว่าเฮ้ย
อืม
คือไม่ได้เบรกให้ไม่ไม่มีเซ็กมันเป็นไปไม่ได้พอพอมันถึงวัย
ด้วยด้วยวัยด้วยวัยเจริญพันธุ์
ด้วยวัย คุณมีได้แต่คุณต้อง save ตัวเองนะอ่า
ควบคุม มีถุงยาง
อ่า
หรือยาคุมไหมอะไรอย่างนี้แต่ไม่มีดีที่สุดครับผมเอาละครับรับไปเลยครับเครื่องนวดฝ่าเท้ามูลค่า
ใช่
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ และทำไมเป็นกระดูกพรุนนะครับไปดูคำเฉลยจากภาพ วี ที อาร์ เลยครับเชิญครับ
แคลเซียมคือธาตุอาหารจำเป็นสำหรับผู้หญิง องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาแนะนำว่า คุณควรกินแคลเซียมวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม โดยอาจดื่มนมวัววันละ สาม แก้ว โยเกิร์ต สาม ถ้วย หรือน้ำผลไม้แบบเสริมธาตุแคลเซียม วันละ สาม มื้อก็ได้ครับ ที่สำคัญก็คือ หากกำลังใช้ยาคุมกำเนิดอยู่ คุณจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องได้รับแคลเซียมตามปริมาณที่องค์การอาหารและยาแนะนำ มีผลวิจัยบ่งชี้ว่า ผู้หญิงที่กินยาคุมนั้น หากได้รับแคลเซียมน้อยกว่าปริมาณที่แนะนำจะสูญเสียภาวะมวลกระดูกมากกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้ใช้ยาคุมในช่วงวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี หากคุณสูญเสียมวลกระดูกมาก โอกาสที่ต่อไปจะเป็นโรคกระดูกพรุนเมื่อสูงวัยก็ย่อมมีมากขึ้นครับทำให้กระดูกเปราะและหักง่าย ฉะนั้นเราควรดื่มนมเพื่อร่างกายที่แข็งแรง และห่างไกลโรคกระดูกพรุนด้วยครับ
โอ้โห
ค่ะ
เป็นข้อนี้นะฮะกระดูกพรุน
สุดยอดจริงๆค่ะ
นะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ รับของรางวัลจากทางรายการไปทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับถามน้องอิมวันนี้สนุกไหมฮะ
จ้ะอุ้ยอิมได้ความรู้นะอย่างอย่างไอ้ลมชักบ้าหมูอ่ะ
อ่าไม่งั้นเราก็เอาช้อนยัด
เพิ่งรู้ว่าวิธีก็ง่ายๆคือพลิกให้เขาหายใจสะดวกเดี๋ยวเขาก็หายของเขาเองเลย
จับนอนตะแคง
ใช่
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก Export Shop และรองเท้าจากมณีสินนะครับ
ครับ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอให้คืนนี้ท่านนอนหลับฝันดีแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความสดชื่นนะครับพร้อมที่จะสู้กับงานพร้อมที่จะสู้กับปัญหานะครับผมลากันไปก่อนครับอโรคาตลาดนัดสุขภาพ
เบากระดูกเป็นข้อหัวไหล่ช่วยเหลือฉับไว สุขภาพปลอดภัยเพราะหัวใจไม่อ่อนแรง